Spoil ซีรีส์จีนเรื่องกับดักรักบอสตัวร้ายตอนที่ ยี่สิบสี่ จากนั้นพระเอกก็ไปส่งนางเอกที่บ้าน แต่ก็รั้งไม่ให้เธอไป เพลงนี้เพราะดีเหมือนกันนะ ฟังให้จบก่อนดีไหม เธอก็นั่งลงฟังกับเขา แต่พระเอกก็จะไปช่วยซ่อมไฟให้นางเอกอีก นางเอกก็กลัวว่าตัวเองจะเผลอใจเหมือนกับคราวก่อน ถ้าฉันทำอะไรไม่ดีกับเขาคงจะดูไม่ดีแน่ๆ เลยขอให้เขารีบกลับ แต่เขาก็ดันซุ่มซ่ามถูกประตูรถหนีบอีก เขาฟอร์มว่าไม่เจ็บ แต่ไม่กี่นาทีต่อมาพระเอกก็แกล้งโทรมาสั่งงานนางเอก ฉันอยากเจอเธอนางเอกก็ให้เขาไปเจอกันในฝัน วันต่อมานางเอกก็ไปหาเฉิงซี ฉันไม่ได้กินข้าวกับพี่มานานแล้ว วันนี้เลยสั่งพิซซ่าอร่อยๆมากิน แต่เฉิงซีก็รู้สึกว่าเธอแปลกๆไป มีอะไรจะบอกกับฉันหรือเปล่า นางเอกก็เลยยอมบอกว่าฉันคบกับเชียนเหิงอยู่ เธอดีใจมาก ในที่สุดน้องสาวของพี่ก็มีแฟนสักที แต่นางเอกก็ยังไม่วางใจ เขาเป็นบอสฉันนะ เฉิงซีก็ไม่ได้ติด เขายังโสด เธอก็ยังโสด การมีแฟนนั้นแปลว่าคนสองคนชอบกันไม่ใช่หรอ นางเอกยังคงเป็นกังวลยังไงเขาก็โดดเด่นมาก เฉิงซีก็รู้ว่าเธอกลัวว่าพระเอกจะเป็นเหมือนกับเติ้งมิ่ง แล้วสอนนางเอกว่าความรักน่ะมันก็เหมือนดอกไม้ช่อหนึ่ง ดอกไม้สวยงามมาก แต่วันหนึ่งมันก็จะเหี่ยวเฉา เราไม่ควรเลิกซื้อ เพราะว่ามันแค่เหี่ยวเฉานะ แม้ดอกไม้มันจะเหี่ยวเฉา แต่กลิ่นหอมของมันจะยังคงอยู่ ใช่ไหมล่ะ นางเอกเองก็เห็นด้วย ฉันจะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดี และจะทนุถนอมปัจจุบัน แล้วนางเอกก็ได้รู้ว่าพระเอกเจ็บนิ้ว พระเอกก็เล่าว่าหมอบอกว่าเนื้อเยื่อเสียหายอย่างรุนแรง มือขวาของฉันก็คงใช้งานไม่สะดวก นางเอกก็เลยให้เขาพัก แต่เขาก็อ้อนนางเอกว่าฉันอยากมองเธอนานๆนี่ นางเอกก็เลยอนุญาตให้เขาค้างที่นี่ พระเอกก็เนียนให้นางเอกดูแลก่อนจะต้องไปอาบน้ำ เขาเลยคิดแผนให้นางเอกมาช่วยถอดเสื้อให้ นางเอกก็เขินก่อนจะจับได้ว่าเขาโกหก พระเอกก็อ้อนว่ามันเจ็บจริงๆนะ ดูสิ มันเจ็บมากเลย ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว นางเอกก็เลยให้รีบอาบน้ำให้เสร็จแล้วเธอจะมาทายาให้ วันต่อมานางเอกก็ต้องผูกไทให้กับพระเอก แต่เธอผูกไม่เป็น พระเอกก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรีบ ค่อยๆฝึกไป แต่เธอก็รู้สึกท้อแท้ พระเอกเลยจะสอนให้ แล้วให้นางเอกทำซ้ำ จนเธอบ่นว่าฉันจะไปทำงานสายแล้วนะ ตัดมาที่พวกรุ่นพี่ก็กำลังคุยกันอยู่พอดี พอพระเอกมาก็พากันเงียบปาก แต่พระเอกก็ดุให้คุยกันต่อได้ พอถึงเวลาพักเที่ยง พวกรุ่นพี่ก็สั่งอาหารกัน แล้วเรียกพระเอกให้มากินด้วย พระเอกก็ขอลองชิมทั้งๆที่ไม่ชอบอาหารรสจัด แล้วใจดีกับทุกคนมากเป็นพิเศษ แล้วพระเอกกับนางเอกก็จะสวีทกัน แต่ว่าคู่ของฐานอิ่งกับหวีเฟิงก็เดินผ่านมาพอดี ทั้งสองคู่ต่างวงแตก นางเอกก็รู้ว่ารุ่นพี่เขิน เลยบอกกับฐานอิ่งว่าวันนี้เราจะไปห้างด้วยกันไม่ใช่หรอ เธอก็เนียนไป แล้วทุกคนก็เข้าไปในลิฟต์ด้วยกัน พระเอกแอบมองนางเอกไม่วางตา พอๆกับฐานอิ่งที่แอบมองหวีเฟิง จากนั้นพระเอกก็ย่างทุเรียนเอาใจนางเอก เธอบอกว่าอยากกินทุเรียนย่างในเหวยป๋อไม่ใช่หรอ นางเอกบอกว่าฉันก็แค่พูดเฉยๆ ก่อนจะดูทุเรียนไหม ถึงมันจะไม่แต่ฉันก็ยังซึ้งอยู่ดีแล้วเธอก็ไปซื้อเน็กไทมาเป็นของขวัญให้พระเอกชอบไหมคะเขาก็บอกว่าใช้ได้นางเอกก็ยังผูกไม่เป็นอยู่ดีพระเอกก็บอกว่าอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะเธอหลบหน้าฉันทั้งวันแล้วนางเอกก็ยอมรับว่าเป็นกังวลฉันกลัวทุกคนจะรู้ว่าเราคบกันอยู่พระเอกถามว่าทำไมเธอบอกว่าคุณเป็นบอสส่วนฉันก็เป็นเด็กใหม่ฉันแค่อยากทำงานให้ดีฉันไม่อยากได้สิทธิพิเศษพระเอกก็ขอโทษฉันไม่ดีเองฉันเองก็เพิ่งเคยมีแฟนครั้งแรกฉันคิดแค่อยากจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ของเธอเลยถ้าคิดว่าการเปิดเผยความสัมพันธ์จะทำให้เราอึดอัดฉันก็จะเก็บมันเป็นความลับในบริษัทไม่ให้พวกเขารู้โอเคไหมนางเอกก็เอ็นดูเขาแล้วพัสดุของพระเอกก็มาส่งเขาก็รีบแอบเปิดมันและของสิ่งนั้นก็คือตำรายุทธวิธีมีความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่เขาเตรียมไว้วางแผนสำหรับความรักของเขาภาพตัดมาที่ทนายอูก็แอบมาดักรอเฉิงซีแต่เนียนว่าบังเอิญมาเจอแต่เธอก็ดันจับเขาได้เขาก็ยอมรับว่าสองวันนี้ฉันไม่กล้าติดต่อเธอกลัวว่าเธอจะคิดว่าฉันน่ารำคาญแต่เธอก็ปฏิเสธนายเจ็บตัวเพราะฉันไม่ใช่หรอฉันรู้ดีว่านายแคร์ฉันเราลงแอปแชร์ตำแหน่งกันนายจะได้รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลอีกดีไหมเขาก็รีบโหลดแอปทันทีฝั่งพระเอกก็ซื้อชานมมาเอาใจนางเอกก่อนจะลากเธอเข้าห้องเก็บเอกสารนางเอกชิมแล้วก็ชมว่าอร่อยเขาเองก็อยากชิมบ้างแต่ดันอยากจะจูบกับเธอมากกว่าแต่ทว่าสาวๆก็ดันเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนนางเอกเลยออกไปรับหน้าแล้วพวกรุ่นพี่ก็ถามว่าเธอกำหนดวันสถานที่จัดสัมพันธ์หรือยังนางเอกก็บอกว่ายังเลยฉันรอทนายเฉียนแจ้งอยู่พวกเธอก็พากันนินทาบอสไม่หยุดแล้วบอกนางเอกว่าเธอเป็นคนที่โดนทนายเฉียนทรมานหนักที่สุดแล้วนางเอกรีบปฏิเสธการได้รับคำแนะนำจากบอสโดยตรงก็ถือเป็นเกียรติของฉันแล้วล่ะพอพวกเธอออกไปแล้วนางเอกก็รีบไปเคลียร์กับพระเอกทันทีเขาทักว่าปกติเธอบ่นเรื่องฉันกับพวกนั้นหรอนางเอกก็บอกว่าก่อนที่เราจะคบกันฉันก็มีบ่นบ้างนิดหน่อยจะหักโบนัสฉันหรอเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรฟังทนายอู๋ก็อดเก็บความดีใจเอาไว้ไม่ไหวรีบโทรไประบายกับพระเอกเฉิงซีของฉันคอยบอกตำแหน่งของเธอให้ฉันรู้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะพระเอกก็แย้งว่าแล้วทำไมนายต้องทำตัวเป็น stalker ด้วยเขาก็ตอกหน้ากลับว่าหมาโสดแบบนายน่ะไม่มีวันเข้าใจหรอกพระเอกอยากจะขำอยากจะบอกว่าตัวเองคบกับนางเอกใจจะขาดอยู่แล้ววันต่อมาพระเอกก็เรียกนางเอกมาทำคดีฉันมีสองคดีให้เธอเลือกหนึ่งในนั้นลูกความเก่าของฉันแนะนำมาเป็นข้อพิพาทเรื่องประกันครอบครัวมูลค่าหลายสิบล้านหยวนคดีนี้เธอไม่เคยทำมาก่อนคุ้มค่าที่จะลองส่วนอีกคดีเป็นคดีอาสามาจากสมาคมช่วยเหลือทางกฎหมายนางเอกก็เลือกรับคดีอาสาเพราะฉันอยากใช้ฐานะทนายช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือมันมีความหมายกับฉันมากเมื่อเทียบกับการรับคดีใหญ่และหวังว่าจะใช้โอกาสนี้ทำความฝันให้เป็นจริงพระเอกก็กล่าวเตือนว่าคดีอาสานั้นมีความเสี่ยงซ่อนอยู่มากมายเธออาจจะถูกก่อกวนก็ได้ต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีด้วยนางเอกก็ไม่ยอมให้เขาช่วยพระเอกก็บอกว่าฉันจะสนับสนุนให้ในฐานะแฟนนะจำเอาไว้ด้วยฉันจะคอยหนุนหลังให้เธอเสมอพอเป่ารุ่ยรู้ว่านางเอกได้รับคดีอาสาก็คิดว่านางเอกไปขัดใจอะไรพระเอกอีกแล้วสอนให้ต้องรู้ใจบอสบ้างสิต่อไปนี้เวลาพี่อยู่กับบอสเธอต้องดูให้ดีๆนะต้องเรียนรู้เอาไว้ พระเอกเลยบอกให้เขาอยู่ล่วงเวลาซะก่อนจะสั่งนางเอกว่าห้ามใกล้ชิดกับลูกความเด็ดขาดลูกความหลายคนที่ดูอ่อนแอความจริงแล้วอาจจะไม่ได้อ่อนแอเสมอไปนางเอกก็บ่นว่าทำไมแฟนของฉันพูดมากจังถ้าอยู่ด้วยกันนานๆไปฉันจะหูหนวกไหมเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าฉันจะจัดการคดีนี้คนเดียวฉันยังไม่ได้เจอลูกความเลยนะพระเอกก็ยอมตกลงงั้นเธอต้องระวังตัวเองให้มากด้วยล่ะวันต่อมานางเอกก็ไปหาคุณหลินฉันเป็นทนายของคุณค่ะในคดีข้อพิพาทค่าเลี้ยงดูฉันยังต้องให้คุณเอาเอกสารต้นฉบับมาให้ฉันด้วยอย่างเช่นใบหย่าของคุณกับสามีเก่าแต่เธอกลับแย้งว่าฉันไม่ได้ขอค่าเลี้ยงดูจากสามีเก่าค่ะนางเอกก็งงถ้าอย่างนั้นคุณจะฟ้องใครคะเธอบอกว่าพ่อแท้ๆของเด็กไม่ใช่สามีเก่าของฉันค่ะเล่นเอานางเอกอึ้งจากนั้นพระเอกก็ส่งข้อความชวนนางเอกไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธเขาฉันยังยุ่งอยู่เลยค่ะคุณกินก่อนเลยนะ